大家好，今天我们给大家讲讲农历新年的来历。
ประวัติวันตรุษจีน วันตรุษจีนนั้นคล้ายคลึงกับวันปีใหม่ในประเทศทางตะวันตก พิธีกรรมความเป็นมาของการฉลองตรุษจีนนั้นมีมานานกว่าศตวรรษ 100 ปี วันตรุษจีนนั้นเป็นที่รู้จักและจำได้ทั่วไปว่าเป็นการฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ และการฉลองเป็นเวลานานถึง 15 วัน การเตรียมงานฉลองส่วนใหญ่จะเริ่ม 1 เดือนก่อนวันตรุษจีน ตรุษจีนจัดขึ้นเพื่อตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนั้น ประเทศจีนปกคลุมไปด้วยหิมะ จึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิ จึงจะสามารถเพาะปลูกพืชได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปีเป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีน
1. ไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ และไหว้ผีไม่มีญาติ 2. รวมญาติกินเกี๊ยว 3. กินเจมื้อเช้า คือมื้อแรกของปี 4. ทำพิธีรับไฉสิงเอี๊ยะ 5. ห้ามกวาดบ้าน 6. ติดตุ้ยเลี้ยง หรือคำอวยพรปีใหม่ 7. ใส่เสื้อผ้าใหม่สีสันสดใส 8. ส้มสี่ผล อวยพรผู้ใหญ่ 9. รับอั่งเปา 10. ไหว้เจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
วันตรุษจีนนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ที่มีการรวมตัวของครอบครัวเพื่อเฉลิมฉลอง มีกิจกรรมการไหว้เจ้า ซึ่งเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าของชาวจีน เพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และผู้คุ้มครองบ้านเรือนที่มาปกปักดูแลให้เจ้าบ้านอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
เสื้อผ้าวันตรุษจีน การใส่เสื้อผ้าสีแดงถือเป็นสีที่มงคล เป็นการไล่ปีศาจร้ายให้ออกไป และการใส่สีดำหรือสีขาวเป็นสิ่งต้องห้าม ซึ่งสีเหล่านี้ถือว่าเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์ หลังจากอาหารค่ำทุกคนในครอบครัวนั่งกันจนเช้าเพื่อรอวันใหม่ด้วยการเล่นเกม เล่นไพ่ หรือดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับวันตรุษจีน และในวันนี้จะต้องไม่โกรธ ริษยา หรือไม่พอใจ เพื่อเป็นสิริมงคลที่ดีสำหรับปีที่กำลังจะมาถึง
ข้อคิดนะคะ หลังจากที่เราสรุปเนื้อหาทั้งหมดนี้ เราได้ค้นคว้าหาความรู้ ได้ทั้งความสามัคคีกัน ข้อคิดที่เราได้จากการทำงานทั้งหมดนี้ว่า การที่เราให้คนอื่น การมีน้ำใจ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำในวันตรุษจีน เกี่ยวกับความดี เราไม่จำเป็นต้องทำแค่ในวันตรุษจีนค่ะ เราสามารถทำได้ทุกวัน เพื่อให้ทุกคนมีความสุขอยู่ร่วมกันได้
我想在这个里结束这个故事，谢谢。